สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ The Story of Mind จะพาไปทานบุฟเฟ่นะคะ ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์นะคะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ซึ่งโรงแรมนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโรงแรม 5 ดาวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าราคาบุฟเฟ่นะคะจะอยู่ละเท่าไหร่นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็เช่นเคยค่ะ เราก็เดินทางโดยรถไฟฟ้าสีชมพูนะคะ แล้วเราก็กดไปที่สายสีเขียวเลย เราก็ซื้อบัตรครั้งเดียวเลย แล้วก็ไปต่อรถไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ที่วัดพระศรีมหาธาตุ แล้วก็ลงที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ราคาค่าโดยสารเที่ยวเดียวนะคะ ก็อยู่ที่ 59 บาท ทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็ร้านอาหารที่อยู่ในส่วนของโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์นะคะ ก็จะชื่อว่าจตุจักรคาเฟ่นะคะ แล้วก็เดินเชื่อมทางที่เซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็ทะลุมาที่โรงแรมได้เลยนะคะ โดยอาหารเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ภาคนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเพื่อนเราก็มารอแล้วนะคะ แล้วก็พนักงานก็กำลังจะพาไปที่โต๊ะนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ของเยอะ พอเราเข้ามาของก็จะเยอะนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นมันฝรั่งนะคะ เป็นมันฝรั่งอบ แล้วก็อาจจะใส่แบบพวก herb อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นมันฝรั่งอบน่าทานมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลนะคะ เราก็จะเอาบัตร เขาจะมีการ์ดนะคะ มีการ์ดแล้วก็มีเบอร์โต๊ะเนี่ย ถ้าเกิดเรามาสั่งเป็นพวกกุ้งหรือเป็นพวกปลาอะไรตรงนี้นะคะ เป็นพวกแซลมอน หรือว่าเป็นพวกกั้งกุ้งแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาบัตรที่โต๊ะเราอะนะคะ เดี๋ยวเขาทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปเสิร์ฟที่โต๊ะเรานะคะ นี่เดี๋ยวจะออเดอร์ปลา butter steak นะคะ แล้วก็กุ้งแม่น้ำเนาะ อย่างละชิ้น2ชิ้นไปลองชิมดู นี่นะคะแบบแซลมอนอะไรก็มีนะ เป็นกั้งกระดานก็มีนะคะ มีทั้งทำสดแล้วก็มีที่เขาทำไว้แล้วก็มีนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเดิน survey ดูรอบๆนะ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ยอาหารน่าทานมากๆเลยอะค่ะทุกคน นี่ตัวนี้เป็นอะไร เป็นอะไร โอ้มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย น่ากินมากแบบชิ้นแบบมินิมินิน่าทานมากๆเลยค่ะ คือเอาจริงๆนะเวลาเราหิวขนาดไหนนะคะแบบพอเราเข้ามาแล้วเราเห็นอาหารแล้วแบบเราก็แบบโอ้เยอะมาก แล้วบางตัวเนี่ยเราก็ยังไม่รู้จักเลย นี่อันนี้นี่คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไร เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นซาลามี่นะคะ น่าจะเป็นเนื้อ แล้วก็อันนี้คือมะเดื่อ มะเดื่อนี่เดี๋ยวเราลองชิมดูนะ น่าทานมากๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นพวกแอปริคอตนะคะ ประมาณแอปริคอตแล้วก็มี cashew nut เนาะ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ตัวนี้เป็นชีสนะคะ เดี๋ยวเรามาชิม เดี๋ยวเรา survey กัน ตัวนี้เป็นหอยนะคะ น่าจะเป็นหอยอบชีสนี่หนึ่งชิ้นจัดไป คือมันน่าชิมมากๆอะทุกคน แต่ว่าเราต้องชิมแบบชิ้นเล็กๆนะ เพราะเดี๋ยวเราอิ่มแล้วเราจะกินอะไรไม่ได้เลย แล้วก็นี่เลยนะคะ ชีส ไม่รู้ชีสอะไรอะ
ชีสบุรี
ชีสบุรีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่เคยทาน โอเค เดี๋ยวเราลองตัดไปนิดนึง เราไปลองชิมนิดนึงนะคะ คือรูปร่างมันเหมือนเค้กนะ แต่ว่าความ คิดว่ารสชาติมันน่าจะมีความแบบเค็มๆอะเนาะ เค็มๆมันๆ เพราะปกติเราก็จะกินชีสสีเหลืองๆใช่ไหม อันนี้มันเหมือนไม่มีครีมมีอะไรแบบผสมอะไรอย่างนี้ นี่ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราบอกเราจะชิมนะคะ ก็คือมะเดื่อ คือมะเดื่อนี่มีประโยชน์เนาะ แต่ว่าจำไม่ได้แล้วประโยชน์คืออะไร แต่รู้ว่ามันมีประโยชน์เพราะเราเคยอ่านในเว็บอยู่เนาะ อันนี้มันจะเป็นมะเดื่อแห้ง โอเค เอาไปสักชิ้น2ชิ้นนะคะ ลองดู นี่ จัดไป จัดไป นี่นะคะ แล้วก็ข้างๆก็น่าจะเป็นเหมือนเป็นวอลนัทนะคะ เป็นถั่ว เขาบอกว่าเรียกว่าวอลนัทนะ มันคล้ายๆถั่วเคลือบอะ คล้ายๆถั่วเคลือบน้ำตาลนะ โอเค เอาไปชิ้น2ชิ้นพอ นี่ค่ะ แล้วก็ชีสแบบนี้นะคะ ที่เราชีสปกติที่เรากินกันนี่แหละ โอเค อันนี้เอาไปสัก2ชิ้นลองดูนะคะ คืออาหารแบบว่าเยอะมากเลยค่ะ เข้ามาคือแบบอยากกินทุกอย่างเลยอะ แต่ว่าท้องเราอาจจะไม่เอื้ออำนวยนะคะ แล้วก็อันนี้เราไม่กินเนื้อ แล้วก็อันนี้มันคล้ายๆคล้ายๆมะกอกนะคะ แต่ว่ามันเขาเขียนว่าอะไรอะ เขาเขียนว่ามะกอกอะ แต่ว่ามันรูปร่างเหมือนกระเทียมอะทุกคน มันเขียนว่ามะกอก มันมีใบไม้อยู่ในนั้นด้วยนะ แต่ว่ามันคล้ายๆกระเทียมเนาะ เดี๋ยวเราลองไปชิมดู อ่ะ เราก็ survey ไปรอบๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งทาน แล้วเดี๋ยว เรามาเดิน survey อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็ น่าจะเป็นสลัดกุ้งนะคะ เดี๋ยวดูชื่อก่อน สลัดกุ้ง อันนี้เป็นสลัดกุ้งนะคะ ก็จะมีกุ้งตัวหนึ่ง กุ้งตัวใหญ่ๆเนาะ กุ้งทอดไหม นี่น่าจะเป็นกุ้งทอด แล้วก็จะมีพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยผสมนะคะ พวกองุ่นฝรั่ง แล้วก็เป็นเหมือนลูกบีรูทไหม สีแดงๆ ลูกบีรูทเนาะ นี่ลูกบีรูทนะคะ นี่เราก็ผสม mix ไปเลย mix ไปในจานเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกสลัดผักนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นพวกขนมไทยเนาะ พอดีเราเดินผ่านเราก็เลยแชวบภาพมาให้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาทานตบท้ายเลยนะคะ หลังจากที่เรากินอาหารคาวอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อของหวาน นี่นะคะ แล้วก็เราก็มาชิมนะคะ ในสิ่งที่เราตักมานะคะ แล้วนี่เราก็ตักอาหารทะเลมาพร้อมเลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราสั่งกุ้งแม่น้ำเนาะ แล้วก็ปลาบัสเตอร์นะคะ
เนี่ย มันเหมือนเม็ดอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ออกเปรี้ยวๆอร่อย
ในส่วนของส้มตำหรือว่ายำมะม่วงอะไรเขาก็มีนะคะ แล้วก็มีหนังหมู อ๋อ ไม่ใช่หนังหมูเนาะ เขาเรียกหมูหัน อันนี้เป็นดักนะคะ อันนี้ดักเราไม่ทานเนาะ จะมีหมูหันนะคะ เดี๋ยวเราตักหมูหันลองสักชิ้น2ชิ้นเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ที่ห่อๆนี้เป็นเป็ดนะคะ เป็นเป็ด แล้วก็เดี๋ยวเราลองหมูหันนี่ อันนี้หมูหัน2ชิ้นนะคะ แล้วก็ตักน้ำซอสนะคะ มันจะมีน้ำซอสเชื่อมนิดนึง คือไม่เคยกินหมูหันนะ แต่แบบเดี๋ยวจะไปลองดูว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นพวกลาบนะคะ แล้วก็มีเข็มทอด อาหารไทยเขาก็มีนะคะ เพราะว่าอาหารก็มี4ภาค อันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำพริกผักนะคะ ข้าวซอยเขาก็มีนะ แต่แบบโอ้โห เรา แน่นมากตอนนี้ นี่นะคะ แล้วพอเราทานไปสักพักหนึ่งเราก็มาวนๆดูอีกรอบนึงนะคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นขาหมูเนาะ เป็นพวกแฮมเบอร์เกอร์ขาหมู เมื่อกี้เราดูไปแล้วรอบนึงเนาะ อันนี้เราไม่ไหวแล้ว ทานไม่ไหวแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราพาชมภาพไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นฮันนี่ คล้ายๆเหมือนขาหมูอบน้ำผึ้งไหม ประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นพวกซุปนะคะ นี่นะคะ เราก็มาหยุดที่ขนมปังกระเทียมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นซุปล็อบสเตอร์เนาะ ซุปล็อบสเตอร์ก็เหมือนเป็นกุ้งนะ มันก็เป็นซุปกุ้ง แต่เป็นกุ้งล็อบสเตอร์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองทานดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง แล้วก็ต้องทานคู่กับขนมปังกระเทียมด้วยนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบซุปข้นๆนะคะ แล้วก็ออกสีแบบเหลืองๆส้มๆเนาะ แบบข้นๆ อุ้ยนี่แสดงว่าขายดีนะคะ จากหม้อเต็มๆเหลือนิดเดียว แสดงว่าคนต้องมากินเยอะแหละ มันต้องอร่อยแหละ เพราะมันยุบลงไปเหลือแบบว่าก้นๆหม้อแล้ว แต่ที่นี่ถ้าอาหารอะไรพร่องๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเติมเรื่อยๆนะคะ
หมู
คนละเรื่อง
<coughs> ส้มตำอันนี้มิกซ์มาก ส้มตำขนมปังแล้วก็หมูย่าง
คนละเรื่อง
<laughs> ซุปล็อบสเตอร์
มอง อืม มีกลิ่นกุ้ง คล้ายๆกลิ่นกุ้งด้วย
ต้องกินร้อน
อืม ซุปล็อบสเตอร์ เหมือนมีกลิ่นกุ้งอยู่ข้างใน ต้องกินกับอันนี้นะขนมปังกระเทียม เนี่ย อืม วิธีการกินก็คือต้องจุ่ม อืม พอจุ่มแล้วมันจะนิ่มเนาะ จะนิ่มมัน นิ่ม ลองทุกอย่างแล้วนี่ก็หมูหัน หมูหันต้องกินกับซอส อืม ดูหนังจะกรอบๆ
เสร็จแล้วเราก็มาต่อด้วยของหวานนะคะ ก็คือเครปส้มนะคะ เราก็เลยมายืนดูวิธีทำนะคะ เขาก็จะมีเหมือนส้มซันควิกนะคะ ลูกใหญ่ๆ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนแป้งเนาะ เอาแป้งใส่ลงไปแล้วก็เอาส้มนะคะ เอาเนื้อส้มเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็ทอด ก็จะมีพวกเหมือนแบบ เป็น คล้ายๆอะไรอ่ะ เป็นท็อปปิ้งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้หน้าตาที่แบบเหมือนใส่ท็อปปิ้งลงไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็น่ากินมากเลย
นี่แล้วก็ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีองุ่นนะคะโรยหน้ามาแล้วก็มีส้มแล้วก็มีแป้งที่เขาเอาลงมาทอดผสมผสมกันนะคะ ส่วนองุ่นเนี่ยเหมือนเขาจะมาโรยทีหลังนะคะ แล้วก็เราก็สามารถเอาพวกผลไม้นะคะ ใส่แบบเป็นหน้าท็อปปิ้งก็ได้ เป็นพวกเมลอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกของหวานนะคะ ที่เรา เป็นพวกเค้กเนาะน่ารักน่ารักนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทานไอ้ตัวเครปส้มมันก่อนแล้วเดี๋ยวเดิน มากินใหม่ และนี่นะคะที่เราต้องชิมเลยก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เราก็กินแบบน่ารักน่ารักเนาะมะม่วงสักแบบ3ชิ้นเล็กๆ แล้วก็ข้าวเหนียวสักประมาณแบบคำสองคำนะคะน่ารักน่ารัก นี่แล้วก็โรยกะทินิดนึงนะคะ แบบน่าทานมากๆเลย พอทานของหวานเสร็จนะคะ แล้วก็นั่งสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เดิน survey อีก อันนี้ก็จะเป็นพวกโซนซูชินะคะ เพราะว่าถามว่าเรากินหมดไหม ชิมทุกอย่างไหม ก็ไม่น่าจะหมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก แล้วก็เวลาที่ทานบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะคะ ก็ประมาณ 2 ชั่วโมง ประมาณ 2 ชั่วโมง หรือ 2 ชั่วโมงครึ่งได้นะคะ เพราะว่าเราก็นั่งกันยาวมากๆเลยนะคะ ราคาบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยนะคะ ถ้าวันปกติเนี่ยวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บวกๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์นะคะ ราคาก็จะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณหัวละ 1,600 บาทนะคะ ก่อนมาทานนะคะ เราก็สามารถเช็คราคาที่แน่นอนกับทางโรงแรมก็ได้นะคะ
ข้าวซอยไก่ เนื้อไม่กิน
ส่วนตัวนี้นะคะ ตอนแรกที่เข้ามานะคะ เราไม่ได้ใส่แว่นเนาะ แล้วเราก็เดินเลือกอาหาร เราก็มองเห็นมันเป็นเหมือนเป็นน้ำตกโชว์นะคะ เราก็ไม่ได้สนใจ แล้วพอดีมาดูเค้กใกล้ๆนะคะ ก็เลยรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่น้ำตก มันคือช็อกโกแลตนะคะ มันเป็นช็อกโกแลต แล้วก็เอาผลไม้เนี่ยเสียบไม้นะคะ แล้วก็มากลิ้ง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 แบบนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ทั้งอิ่มแล้วก็ได้ทั้งความสุขกลับบ้านไปด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ ก็คือคุณเพื่อนนะคะที่เลี้ยงอาหารมื้อกลางวันนี้นะคะ แล้วก็ยังเลี้ยงชาร้อนๆอีกนะคะที่ Starbucks นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมจนจบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ